สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ 15 พฤศจิกายน 2564 ครับช่องตองพรพรหมครับ 15 พฤศจิกายนอสมรับเงินค่าบริการ 1,000 นะครับเป็นของเดือนตุลาคม 64 หัก 269 บาท 50 สตางค์นะครับวันนี้ส่วนใครที่ค้างเดือนก่อนๆก็มีหักเพิ่มกว่านี้ครับ วันนี้มีข่าวดีครับข่าวเพิ่มเงินอสมเป็น 1,500 ล่าสุดเป็นยังไงครับ เมื่อวานนี้ครับที่ Facebook หมอตีสาธิตปิตุเตชะซึ่งเป็น Facebook ของ ดร.สาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับได้โพสต์ข้อความข่าว เตรียมชงครม.ให้ ค่าตอบแทนอสม. 1,500 บาทตลอดชีพนะครับโดยในรายละเอียดก็บอกว่า จะมีการเสนอเข้าที่ประชุมครม.ให้พิจารณาเพิ่มค่าตอบแทนอสม.เพิ่มเป็นเดือนละ 1,500 เร็วๆนี้ครับ เรื่องที่1ข้อความอยู่ในเพจ Facebook นี้เรื่องที่1เรื่องที่2จะมีการหารือกัน นะครับ ในการทำรายละเอียดทำระเบียบออกมาให้อสม.นี่สามารถกู้เงินได้ โดยอสม.ที่เป็นสมาชิกชกสอสม.แห่งประเทศไทยสามารถนำหลักทรัพย์ การสมัครเป็นสมาชิกชกสอสม.นำตัวนั้นมาเป็นหลัก ทรัพย์มาเป็นหลักฐาน ค้ำประกันเงินกู้ได้ ในรายที่อสม.มีความจำเป็นที่อยากจะกู้เงิน ไปใช้ในส่วนที่จะเป็นเช่นซ่อมแซมบ้านอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ว่าการที่จะนำหลักฐาน การสมัครเป็นสมาชิกชกสอสม.แห่งประเทศไทยมาเป็นหลัก ฐานในการค้ำประกันเงินกู้ได้นั้นจะต้องได้รับการยินยอมจากทายาทผู้รับผลประโยชน์ด้วยอันนี้ก็คือความคืบหน้าที่มีการโพสต์ทาง Facebook หมอตี สาธิตปิตุเตชะเมื่อวานนี้ 14 พฤศจิกายนนะครับ โดยสรุปก็หมายความว่า จะมีการเสนอเรื่อง เพิ่มค่าป่วยการให้อสม.จากเดือนละพันเป็น 1,500 จะเสนอเข้าที่ประชุมครม.รอฟังข่าวกันต่อไปครับว่าจะเสนอเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับแต่ ข่าวความคืบหน้านะวันนี้มีการโพสต์แล้วที่เพจ หมอตีสาธิตปิตุเตชะนะครับอสม.ก็รอฟังข่าวต่อไปว่า จะมีการเสนอเมื่อไหร่และอสม.จะได้เมื่อไหร่ 1,500 นะครับและเรื่อง ให้กู้เงินได้โดยนำหลักฐาน สมาคมชกสอสม.เนี่ยไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้ได้นะจะใช้ได้เมื่อไหร่ก็ต้องติดตามกันต่อไปรายละเอียดท่านผู้ชม กดอ่านได้ที่คอมเมนต์แรกนะครับเป็น เฟซบุ๊กหมอตีสาธิตปิตุเตชะเราจะแนบลิงก์นี้ไว้ที่คอมเมนต์แรกครับให้ท่านผู้ชมได้อ่านต่ออย่างละเอียดนะครับซึ่ง ช่องของเรานำมาเล่าให้ฟังนี้ก็ นำมาเล่าให้ฟังถึงความคืบหน้าในความเป็นไป เรื่องการเพิ่มค่าบริการอสม.จะเป็นอย่างไรในอนาคตยังจะต้องติดตามข่าวถึงความสำเร็จนี้ต่อไปครับ ก็ขอภาวนาให้ พี่น้องอสม.ได้รับครับขอให้ท่านรัฐมนตรีได้ไปผลักดันให้เกิดความสำเร็จให้ได้ครับ สวัสดีครับ